สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นบาร์ที่เป็นปูตะแกรงนะนี่ฮะ มันสามารถปูได้หลายอย่างนะปูเป็นมีเนียมหรือว่าเป็นแบบตะแกรงเหล็กฉีกแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นตะแกรงเหล็กฉีกนะดูอันนี้พี่เขาใส่เป็นบาร์เต็มยาวเลยตู้ใบนี้นะครับคือตู้เปิดปีกสามด้านวิ่งโดรนการเกษตรนะครับเนี่ยฮะพี่เขามาจัดนะครับพี่เขาจัดไปแล้วคันหนึ่งนะแล้วก็กลับมาทำอีกทำใหม่อีกคันหนึ่งนะแล้วก็มีพวกกันตกอะไรพวกนี้นะอันนี้คือการของตกนะครับข้างบนบนตู้บนรถอันนี้จะใส่รถวีโก้นะครับมาดูทรงอ่าด้านหัวกันทรงหัวกันนะครับมาดูกันปะ ทรงหัวก็จัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆนะประมาณหนึ่งนิ้วกระดิกนะ อันนี้เป็นรถวีโก้นะฮะจัดให้พี่เข้าไปประมาณหนึ่งนิ้วกระดิก หล่อๆใช้งานได้จริงช่วงประตูก็มาหนึ่งนิ้วกระดิกเหมือนกันนี่มานี้นะ จัดทรงตู้ให้พี่เข้าไปหล่อๆสเต็ปแบบใช้งานนะฮะเอาเข้าไร่เข้าสวนเข้าไร่เข้านาตู้ทึบวิ่งโดรนการเกษตรนะครับนะฮะก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งผลงานนะครับมาดูช่วงท้ายกันอันนี้เป็นอ่าท้ายท้ายซิ่งโฟนะมาดูกันไป ท้ายซิ่งตัวนี้นะครับมาดูฮะนี่ท้ายซิ่งโฟหุ้มเป็นสแตนเลสแล้วก็อะคริลิกใสนะฮะแบบนี้นะฮะอันนี้ก็จัดให้พี่เขาไปว่าหล่อๆขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดอะไรนะพี่ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะลูกค้าน่ารักมากเลยนะชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆในนี้ผมคมแบบนี้เลยนี่จัดให้พี่เขาไปอีกหนึ่งใบนะตู้ทึบ เปิดปีกสามด้านวิ่งโดรนการเกษตรนะครับฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับสุดนิว ดูไฮไลท์กัน
ยกไว้ครับผม อาจากกรยานพัดผ่านลมหนาวอบอุ่นกลิ่นสาวกอดพี่เบากลมกลิก ลมพื้นละน้องสั่นระริก เฮ้ลมพื้นละน้องสั่นระริก สองมือน้องหยิกแบบบอกให้พี่ชาชา ถ้าปะเตะมันขาดตรงที่ริม เนื้อน้องนิ่มนิ่มอยู่งรุมใต้ตอ พี่ชายแอบมองน้องสาว พี่ชายแอบมองน้องสาวเห็นเหนือข้าวข้าวที่ทำให้เบาใจเสีย ก็เรามันข้าวไม่ปลามัน ไอเรามันข้าวไม่ปลามันวางมีดกรีดยางแล้วลงจังเรียน เอาเต้นระบำสนุกสนานกันไปเรื่อยๆครับผม จักรยานพัดผ่านลมหนาวอบอุ่นกลิ่นสาวกอดพี่บ่าวกลมกลิก อารมณ์พื้นละน้องสั่นระริก แม้ลมพื้นน้องสั่น ระริก สองมือน้องหยิกแม่บอกให้พี่ชาชา ถ้าปะเตะมันขาดตรงที่ริม เนื้อน้องนิ่มนิ่มยุงรุมไตโต พี่ชายแอบมองน้องสาว ว่าพี่ชายแอบมองน้องสาวเห็นเนื้อข้าวข้าวที่ทำให้บ่าวใจเสีย ก็เรามันข้าวไม่ปลามัน ไอเรามันข้าวไม่ปลามันทางมีดกรีดยางแล้วน้องจังเลยา